คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดเหมือนเช่นเคยเหมือนเช่นเดิมสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของนางฟ้าให้โชค นางฟ้าให้โชคงวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางฟ้าให้โชคให้สองชุด ชุดแรกให้เลขห้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี สามห้า เจ็ดห้า แปดห้า สองห้า สามตัวให้ เก้าสามห้า เจ็ดสองห้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขหกกับเลขแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี ห้าหก สองหก สี่หก ถ้าเลขแปดมาก็จะมี ห้าแปด สองแปด สี่แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมานางฟ้าให้โชคให้ ศูนย์สาม กับ แปดสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ ให้ ศูนย์สาม กับ แปดสาม แปดสาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่ง ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้นางฟ้าให้โชคยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเลยครับมาต่อกันด้วยพ่อเสิร์ชรามอินทรางวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อเสิร์ชรามอินทราให้เลขหกกับเลขแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกสาม หกเก้า หกสอง สามตัวให้ เจ็ดหกห้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดสาม แปดเก้า แปดสอง สามตัวให้ เจ็ดแปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพ่อเสิร์ชรามอินทราให้ ศูนย์สาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ ให้ ศูนย์สาม ศูนย์สาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่ง ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้พ่อเสิร์ชรามอินทรายังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม เข้ามาต่อครับมาต่อที่ตานวมเก่งจริงงวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตานวมเก่งจริงให้เลขศูนย์กับเลขสาม ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามหก สามเก้า สามตัวให้ ศูนย์สี่เจ็ด แปดศูนย์สอง หกห้าศูนย์ สามศูนย์หก ศูนย์สี่สาม แปดศูนย์สี่ หกเจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตานวมเก่งจริงให้ ศูนย์สาม กับ ศูนย์แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ ให้ ศูนย์สาม กับ ศูนย์แปด ศูนย์แปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่ง ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้ตานวมเก่งจริงยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า มาต่อเลยครับมาต่อได้อาจารย์ยานทิพย์งวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ยานทิพย์ให้เลขเจ็ดกับเลขแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ สามตัวให้ สามเจ็ดศูนย์ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ยานทิพย์ให้ สามศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกสามศูนย์แปดเลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ให้ สามศูนย์ สามศูนย์ เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง สามศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อมาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ยานทิพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเลยครับมาต่อเลขเจ๊ใหญ่งวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเจ๊ใหญ่ให้เลขศูนย์เลขสี่เลขเก้าเลขหนึ่งเลขเจ็ด สองตัวมาตัวให้เลขศูนย์กับเลขสี่ตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สาม สี่ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจ๊ใหญ่ให้ศูนย์สามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกสามศูนย์แปดเลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ให้ศูนย์สาม ศูนย์สาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่ง ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวเขาเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเจ๊ใหญ่อยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเลยครับมาต่อด้วยครูมารินงวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูมารินให้สองชุดชุดแรกให้เลขเจ็ดกับเลขแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า สามตัวให้ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแปดห้า สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ และอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขเก้าถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหก สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้า ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูมารินให้ แปดศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปดให้ แปดศูนย์ แปดศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามมาต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้ครูมารินยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม เข้ามาต่อเลยครับมาต่อเลขนางพญางวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขนางพญาให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามเลขแปดเลขหกถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามเก้า สามตัวให้ ห้าสามศูนย์ เจ็ดสามเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้า สามตัวให้ ห้าแปดศูนย์ เจ็ดแปดเก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกเจ็ด หกหนึ่ง หกเก้า สามตัวให้ ห้าหกศูนย์ เจ็ดหกเก้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขสอง เลขเก้า เลขห้า ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองสอง สองแปด สองห้า สองสี่ ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าแปด เก้าห้า เก้าสี่ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าแปด ห้าห้า ห้าสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขนางพญาให้ สามแปด กับ สามศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก สามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออก สามศูนย์ ให้ สามแปด กับ สามศูนย์ สามแปด เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่ง สามศูนย์ ถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อมาตามกันดูว่างวดนี้เลขนางพญายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเลขดาวพระศุกร์งวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขดาวพระศุกร์ให้เลขแปดกับเลขเจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า ศูนย์แปด สองแปด สามแปด ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด ห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขดาวพระศุกร์ให้ ศูนย์สาม กับ แปดสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก สามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออก สามศูนย์ ให้ ศูนย์สาม กับ แปดสาม ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัว แปดสาม เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามมาต่อมาตามกันว่างวดนี้เลขดาวพระศุกร์ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อตำราเรียงเบอร์งวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำราเรียงเบอร์ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่กับเลขเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้ ศูนย์สาม กับ ศูนย์แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก สามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออก สามศูนย์ ให้ ศูนย์สาม กับ ศูนย์แปด ศูนย์สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัว ศูนย์แปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามมาต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับมาต่ออู๊ดเชียงใหม่งวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อู๊ดเชียงใหม่ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ถ้าเลขสองมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หก สอง เจ็ด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้ ศูนย์ แปด กับ ศูนย์ สาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปด เลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์ ให้ ศูนย์ แปด กับ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง ศูนย์ สาม ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเลยครับมาต่อเสียกองวดประจำที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียกอให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ตัวเดียวให้เลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด ชุดสามตัวให้ แปด หนึ่ง สอง และอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ ตัวเดียวให้เลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สี่ หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเสียกอให้ ศูนย์ แปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกสามศูนย์แปด ให้ ศูนย์ แปด ออก ศูนย์ แปด ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามมาต่อมาตามกันว่างวดนี้เสียกออยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน ห้า สอง เจ็ด สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า ชุดทอง หก ห้า แปด เก้า ห้า แปด สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามเพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ